แบงค์นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 250 บาทนะครับ แบงค์นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 40 บาทนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับ จัดส่งก่อนนะครับ ใบคอนเยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสั่งกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ มีบริการแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งจะอยู่ที่ 59 บาทครับเพื่อนๆ ค่าจัดส่งจะไม่ใช่พูดผิดค่า <laughs> ถ้าเป็นปลายทางค่าจัดส่งจะอยู่ที่ 100 บาทครับ แต่ถ้าเพื่อนๆโอนนะค่าจัดส่งจะอยู่ที่เท่าไหร่ 59 บาทนะครับ ตอนนี้ก็คือลูกค้าสั่งมามากเลยนะครับโอเค บิลอยู่ไหน บิลอยู่ไหนอ่ะขออนุญาตนะครับ แพ็คจัดส่งกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค 2ใบนี้นะครับ ก็จะทำการนะครับ ใส่แบบนี้ก่อน เพื่อนๆสนใจก็ใต้คลิปมาเลยนะครับ อยากได้แบงค์ผ่านใช้นะครับ ใบละ 250 บาทก็สั่งมาได้เลยนะครับ แบงค์ไม่ผ่านใช้นะครับ ใบละ 40 บาทนะครับ ก็สั่งกันมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นช่องทางการติดต่ออยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเลยนะครับ แพ็คนะครับ ปิดใบคอนนะครับ แพ็คติดสกอตเทป เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการปิดใบคอนแล้วนะครับ พร้อมเดินทางครับผม ครับ สำเร็จครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ลูกค้านะครับ คุณนัทนะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ พร้อมเดินทางครับ